งานกินข้าว หาพวกนี้อยู่ก่อนไปทางไหน
ทีมงานเดียวกันเราขาดบักทันว่าวะ
นะ ตามขึ้นเออ งานเดียวกันกับท่านว่า
ทันว่ามันอยู่ใส่วะหาย
ท่านว่ามันเงิน
ทันว่าเฮ็ดโอเหรอ
เออเฮ็ดโอ ทีมงานทีมงานน่ะมักแห่เลยนี่ทีมงาน บ่ยอมว่างแห่เลยเด้
เฮ็ดมาเฮ็ดกับเขาวพร้อมได้หมอ
เออมาเฮ็ดกับเขาเป็นไอ้นั่นไอ้ทวนอยู่กลางๆมันนั่นนั่นเลิกบ่เนี่ย
บ่ต้องห่วงอ่ะ
ลึกเหรอ
ทุ่ง
ยังอก
ฟังนี่บ่เลิกฟังนี่
ฟังโน่นเลิกฟังนี่บ่เลิก
จวดท่านบังท่านบัง บังไม่บังไม่บัง
นั่นละนั่นละแขน
จวดโอ้ได้การได้การ
อันนี้ต้องค่อยๆเด้อมันมีมันมีต่อ
แห่
ราราชีอนุวงศ์
มันนั่นจุดไปอยู่ทางนั้น
มีต่อ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ช่วงว่างนี่มันละ
อืม
ตาเห็นบ่หลุมมันอยู่ริมนี่หมดนะ
เจ้
ต่อบ่
ปลาปลานิ่ม
หาอยู่หากินครับผมวิถีชีวิต แบบบ้านๆนะครับ
หาไปอยู่ก่อนหาโยก่อน
มึงจับนั่นแหละมึงจับนั่นแหละพี่ยันเอา
คืออีกแล้วบ่
คาต่อแล้ว
อยู่ในตอแหละจับเอาในตอนะ
โอ้ยตายแล้ว น้ำทำนี่มันจะดำหา
คนจากเล่นน้ำเนาะ
ว่าย ไม่หลุด ไม่เห็นปลาเลย
อ๋อ
ออกจากไม่ยัง
มุดให้อีกเทียนะมุดมุดอีกนะ
นั่งแล้ว กลาง
มุดว่าหันนะ
ว่าย
มุดแน่มุดแน่
อยากได้คลิปอีกอะ
เออมึงไปดึงเดี๋ยวพี่คอยปลดให้
เอาบรรยากาศเล่นน้ำเย็นๆมาครับ
ปลดไม่ได้เหรอ ไอ้
จ้า
อยู่ในนี่แหละวันนี้ จับได้ยัง
ได้ไป
เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ เห็น เออ ไปใส่ละ นี่แหละ
ไปได้
อีกตัวหนึ่ง
ว้าวดังๆนะ อย่าให้ได้จะให้ได้ยินน้ำเนี่ยแหม
โอ้ยแบบบนรุ่นหรือบ่
เทมเทมเทม คุณผู้ชมก็ลุ้นอยู่ด้วยนี่ ชมลุ้นอยู่จะได้ไหม
แต่เราว่ามันนอนที่จมอยู่อ่ะเหยียบใส่มันอยู่
ลุ้นลุ้นลุ้นมาโชว์มาโชว์มาโชว์
นี่วะ
นี่กล้วยทนบ่ไหวพญากล้วยนี่กล้วยเราเจ้าอยู่สาย กินเหล้า
มันจะมีสองตัวแหละ นี่ แล้วไป บ่รู้หรอก
ไม่รู้
ในนี่แหละ
อยู่นั่นแหละ
มันมุด
ลุ้นครับผมลุ้นครับผมดอกนี้ดอกนี้หาอยู่หากินนะครับผม
ที่มันมุดอยู่ที่ เกีย อยู่แถวนั้นแหละ มันง่ายไปทางไหนล่ะ โอ้ย
คือบ่ล่ะ
อยู่กลางแหแล้ว ฮะ กลางแห อยู่กลาง อยู่กลางก็ดีดิ <laughs> บ่ทันออก จับได้ยัง จับแล้ว ยังไงบ่ ไง ได้นั่น เดี๋ยวเอาแหมาลงวานอยู่นั่น ตายกู
อยากเล่นน้ำก็บ่บอก
จับปลาแท้
เนี่ยได้แล้ว
เอ้ย ไอ้จ้า จับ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 
เหยียบดู
ตัวเดียวโคโล นะครับผมคลิปนี้อะ
มุดงุ่มเลยวะ
คลิปนี้ก็โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับผมชูมือหน่อยชูมือหน่อยเอ้ย